สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยพลังใหม่ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมวยไทยพลังใหม่แข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันในเวลา สิบแปด นาฬิกา แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ในเวลา สิบแปด นาฬิกาด้วยนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างมงคลเพชรสมงคลการช่างกับปากพนังต่อเยี่ยมสวนในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ เจ้ามงคลเพชรนะครับมวยจาก ขอนแก่นอายุ สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ซ้อมสมงคลการช่างมวยฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยวงในปั้ม ล็อกลัดตีเหนียวแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้ มีให้ตลอดแต่ว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆล่าสุดนะครับชนะคะแนนจ้าเอ๋สอเกตจันทร์ในศึกเจ้ามวยไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยกสามสิทธิชัย สอประสบโชคในศึกมวยไทยพลังใหม่ สอง ตุลาคม หกเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ส่วนปากพนังต่อแย้มสวน นักมวยจากสงขลาซ้อมที่ต่อแย้มสวนอายุ ยี่สิบสาม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มวยฝีมือครบเครื่องมีทุกลูกนอกได้ในดีนะครับเตะได้ทั้งตีนซ้ายตีนขวาเหลี่ยมตัวดี ล่าสุดเลยแพ้คะแนนซึ้งศึกศักดิ์อนุพงศ์ในศึกมวยไทยพลังใหม่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสามสิงห์ของตันนกยีลาดกระบัง ที่ราชดำเนินครับ สิบสาม พฤศจิกายน หกเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับมุมมองผมชอบที่ปากพนังต่อเยี่ยมสวนจะชนะมงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับหลากหลายกว่าเก๋าเกมกว่า ส่วนคู่ที่สองเป็นการเจอกันระหว่างฉัตรเพชรเกียรติธงยศเจอกันกับมงคลชัยสบุญมิลิตในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เจ้าฉัตรเพชรมวยโคราชซ้อมเกียรติธงยศอายุ ยี่สิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทมวยเข่าแต่อาวุธครบเครื่องมีทุกลูกสาดแข้งซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในปั้มตีดีนะครับมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนนมณศักดิ์ต่อเยี่ยมสวนเอาไว้ในศึกเจ้ามวยไทย ยี่สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์ในศึกมวยไทยพันธมิตร สิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ส่วนคู่ชกมงคลชัยสบุญมีฤทธิ์นะครับมวยศรีสะเกษซ้อมที่สบุญมีฤทธิ์อายุ สิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มวยฝีมือครบเครื่องปั้มตีเหนียวนะครับ อ่า นอกนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงมีหมัดมีศอกเสริมหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีนะครับกล้าแลกกล้าสวนฟอร์มดีด้วยล่าสุดชนะคะแนนเพชรเกาลันอีเกิลมวยไทยในศึกมวยไทยพลังใหม่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสามฤทธิ์ฤทธาบิสมวยไทยในศึกเจ้ามวยไทยสำหรับคู่นี้นะครับมุมมองผมชอบที่ฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่ารูปร่างไม่เสียเปรียบเป็นรองแค่หน้าเสือนะครับแต่คิดว่าเอาอยู่จะชนะมงคลชัยสบุญมิลิตครับ คู่สามก็จะไว้ว่ากันฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับสำหรับแฟนมวยท่านใดหาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่เชียร์หาที่ออกตัวบังทุนครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปด เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาในสนามเปิดในเวทีให้แฟนมวยได้เล่นได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด นะครับมีแอดนำหน้าด้วย คู่ สาม พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์สองคมสอสมหมายเจอกันกับสองฝั่งของ เอฟ เอ Group สองคม นักมวยร้อยเอ็ดซ้อมสอสมหมายอายุ สามสิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับมีทุกลูกฟันศอกคมเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูง ล่าสุดแพ้คะแนนชาติมังกรชอห้าพยัคฆ์แบบพลิกล็อกในศึกมวยไทยพลังใหม่ สี่ ธันวาคม หกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนมานะชัยป๋องเซเว่นฟาร์มศึกพลังใหม่ สิบหก ตุลาคม หกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ คู่ชกสองฝั่งของ เอฟ เอ Group รุ่นน้องจากหนองคาย อายุ ยี่สิบสาม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซ้อม เอฟ เอ Group มวยเข่านะครับ เตะต่อยนะครับวงนอกเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกสลับเหมือนกันล่าสุดแพ้คะแนนเพชรศินินวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ในศึกวัน สิบแปด ตุลาคม เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรวิชิตสิงห์มาวินในศึกพลังใหม่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์คู่นี้นะครับ ชอบที่สองคมสอสมหมายเก๋าเกมกระดูกดีกว่านะครับน่าจะชนะสองฝั่งของ เอฟ เอ Group ครับ แล้วปิดท้ายกันที่คู่เอกนะครับก้าวไกลก้องไกลสอสมหมายกลับมาต่อยมวยไทยห้ายกอีกครั้งนะครับเจอกันกับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์เจ้าก้องไกลเนี่ยนะครับ มวยจากพิษณุโลกอายุ ยี่สิบหก สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซ้อมซ้อมที่สอสมหมายเก๋าเกมกระดูกดีต่อยมานานเป็นมวยซ้ายนะครับ เตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงนะครับกล้าแลกกล้าสวน อาวุธแม่นอาวุธคมนะครับแต่ว่าหลังๆฟอร์มสะดุดฟอร์มไม่ค่อยดีแพ้เป็นส่วนใหญ่นะครับและล่าสุดนี้ไปแพ้ในรายการวันครับยกแพ้น็อกยกสองให้กับแอนต้าคาซิม แล้วก็ชนะน็อกยกหนึ่งเดนิสเดิมมีคาปูในศึกวันนะครับส่วนกฤษณะดาวเด่นมวยไทยเก๋าเกมเหมือนกันมวยนครศรีธรรมราชอายุ ยี่สิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซ้อมดาวเด่นมวยไทยเป็นมวยบู๊ประเภทมวยเข่าเดินเตะเดินต่อยนำนะครับวงในล็อกลัดตีเหนียวแข็งแกร่งแข็งแรง มีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนนศิวกรพีเค ที่ศึกพลังใหม่แล้วก็ชนะคะแนนลำน้ำโขงเบียดมวยไทยในศึกวัน ถ้าเทียบถ้าเทียบชื่อชั้นนะครับก้องไกลดีกว่าแต่ว่าด้วยฟอร์มด้วยสภาพหลังๆนะครับ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คู่นี้ผมจึงมองว่ากฤษณะดาวเด่นมวยไทยจะเป็นฝ่ายเอาชนะก้องไกลสอสมหมายและสามตัวชอบนะครับศึกพลังใหม่ครับ ชอบไปที่ปากพนังตอแย้มสวนชอบไปที่สองคมสอสมหมายชอบไปที่กฤษณะดาวเด่นมวยไทยขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง